ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 11 กันยายน 2565 เด้อจ้าเด้อ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีตอนเช้านะคะ คลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลมื้อวานกันก่อนเด้อจ้าเด้อสำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้เนาะจ้าเนาะมื้อวานนี้ เลข เจาะแตกเนาะจ้าเนาะเจาะแตก12ตัวกลับรอบ ปกติเด้อจ้าเด้อดีใจกับทุกท่านที่ถูกรางวัลเนาะจ้าเนาะ มื้อวานนี้เจาะแตกอีกแล้วที่21เนาะจ้าเนาะ12เด่นรอง มาครบเด้อจ้าเด้อ เข้าชุดเดียวเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ มาสู่กันต่อเนาะจ้าเนาะแนวทางเลขฮานอย สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำในเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านโทรมาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อที่เบอร์ 0926325513 นะคะ สำหรับสบู่จะมี2สูตรเนาะจ้าเนาะสูตรมะเขือเทศและแครอทที่เหลืออยู่ตอนนี้เนาะจ้าเนาะมะเขือเทศแครอทเป็นสบู่กุลต้าเล่งขาวทุกสูตรเด้อจ้าเด้อแค่ว่าจะเป็นคนละกินซื่อๆเนาะจ้าเนาะ เล่งขาวทุกสูตรนะคะ แล้วก็มีธูปไอ้ไข่น้ำเนาะจ้าเนาะธูป มงคลไอ้ไข่นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยธูปนี้มีพร้อมส่งเด้อจ้าเด้อ ชุดละ199 บาทนะคะ1ชุดจะมี30แท่งนะคะ สำหรับสบู่ แพ็คละ190 บาท ส่งฟรีนะคะ ถูกกัน199 บาทส่งฟรีคือกันเด้อจ้าเด้อ สำหรับเบอร์โทรแอดมินจะเขียนไว้ในกระดาษนี่เด้อจ้าเด้อโทรสั่งของเท่านั้นนะคะ 092 632 5513เด้อจ้าเด้อ อันนี้ คือเบอร์โทร สั่งของเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นเบอร์โทรโทรมาเอาเลข สำหรับสั่งของเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม 3 รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 11 กันยายน 2565 เลขในตารางนะคะ 6 7 2 3 5 8 นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่น 6 รอง 7 นะคะ สำหรับสายวิ่งรูดเด่น 6 รอง 7 วิ่งได้รูดได้นะคะ รวม 3 ฮานอยนะคะ พิเศษปกติและ VIP ได้แล้วหยุดนะคะสำหรับเลขในตารางท่านผู้ชมท่านใดจับเป็นจับเองจับเก่งจับแม่น จับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อ 6 ชุดเด่นนะคะ 6 ชุดเด่นแล้วก็3ชุดเน้นเด้อจ้าเด้อชอบจัดขัดผ่านนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ้าเนาะ มักคอยจัดขัดกับผ่านเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหน่อยฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องหนูน้อยด้วยนะคะแอดมินหนูน้อยจะได้มีกำลังใจมาลงคลิปให้เด้อจ้าเด้อ นำแนวทางมาลงให้เนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แล้วแอดมินหนูน้อยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ3ชุดเน้นนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ